สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูเวมีเพลงภาษาอังกฤษมาฝากด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ชื่อเพลงว่า Hello my name is เพลงจะเกี่ยวกับการแนะนำตัวเอง ไปฟังกันเลยค่ะนักเรียน
Hello, hello, what's your name? Hello, hello, what's your name? My name is Ryan.
My name is Anna.
Nice to meet you. Hello, hello, what's your name? Hello, hello, what's your name? My name is Ben.
My name is Bella.
Nice to meet you. Hello, hello, what's your name? Hello, hello, what's your name?
My name is Kaylee.
My name is Owen. Nice to meet you. Let's be friends.
ต่อไปเรามาฝึกพูดกันค่ะนักเรียน พูดตามครูนะคะ Hello my name is Hello my name is My nickname is My nickname is I am dot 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 years old I am dot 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 years old ตรงที่ dot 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 ก็คืออายุของนักเรียนนะคะ ประโยคสุดท้าย Nice to meet you Nice to meet you ต่อไปเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพูดตัวอย่างให้ดูนะคะนักเรียน Hello my name is กนกทิพย์เอี่ยมศรี My nickname is Wei I am twenty-seven years old Nice to meet you อันนี้ก็จะเกี่ยวกับการแนะนำตัวของคุณครูนั่นเองค่ะ ต่อไป ให้นักเรียนแนะนำชื่อของตัวเองนะคะ ลองไปฝึกกันเลยค่ะ การบ้านสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอการพูดแนะนำตัวเอง และส่งผ่านเข้ากลุ่มไลน์ห้องเรียน คุณครูรอดูอยู่นะคะเด็กๆ อย่าลืมส่งมานะคะ